เป็นเวลากว่า 2,500 ปีที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน หากแต่พระธรรมคำสอนยังคงอยู่ ได้รับการสืบทอดผ่านพระไตรปิฎก คัมภีร์สูงสุดที่รวบรวมคำสอนพระองค์ไว้ เหตุที่พระธรรมคำสอนยังถูกต้องสมบูรณ์ไม่สูญหาย เนื่องจากพุทธบริษัทในแต่ละยุคสมัยได้ร่วมกันจัดการสังคายนาตรวจชำระพระไตรปิฎกมาหลายครั้ง ตั้งใจจะอุปถัมภกย่อยกพระพุทธศาสนา คือพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช อันเป็นที่มาของแรกมีที่สยาม การสังคายนาพระไตรปิฎกเมื่อปี 2331 และถือเป็นครั้งที่ 9 ของโลก จนถึงวันนี้หลักธรรมอันบริสุทธิ์จึงไม่เคยล้าสมัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนไทยตลอดมา